ครับเครื่อง HP Laser Color นะครับ เป็นปรินเตอร์เลเซอร์สี นะครับ รุ่น ซี เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสอง นะครับ อันนี้แผงหน้าปัด แล้วก็ปุ่ม Control นะครับ ช่องที่กระดาษออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ถาดใส่กระดาษนะครับ นะครับ นี่คือถาดใส่กระดาษ ขนาด เอ สี่ นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ช่องใส่โทนเนอร์นะครับ ซึ่งเป็น ตลับสีและขาวดำนะครับ นะครับจำนวนสี่ ตลับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องให้ดูนะครับ นะครับจอจะเป็นเส้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับ นะครับ เครื่องจะฟ้องว่า ให้เปลี่ยนวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือโทนเนอร์ที่หมดนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่มีอาการเสียอะไรนอกจากที่ ตลับหมึกตลับโทนเนอร์หมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ